ตั้มทูเอชอาร์ออโต้รีวิวเวอร์อินโนเวชั่นเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์ดีไซน์นีดสตอรี่ตีนิ่งอิฟยูนิวเฮียร์เมคอัพทูสมัตสคริปต์วีคอสวีบริงยูเดอะเลตเตสแอนด์มอสเอ็กซ์ไซติงคาร์รีวิวฟรอมอาราวเดอร์เวิลด์กรอปโฮเนสแอนด์เอ็นเกจิ่งทูเดย์วีเดฟอินทูเอเนมแดทแฮสทูรีคอนเคิร์โตรอดอะครอสคอนติเนนต์เอกรอบอลเฟเวอร์ลิทเอท็อปเซลเลอร์แอนด์เอซีเรียลคอนเทนเดอร์อินเดอะเอสยูวีเกมดิสอิสเดอะฮุนไดทักซัน Now in its latest generation, the Hyundai Tucson has not just evolved, it has completely transformed. It's no longer just a practical, budget-friendly SUV. It's now bolder, smarter, and more luxurious than ever before. Let's take a deep look at why this SUV continues to dominate the global market, and whether the 2025 version is truly worth your attention. From the moment you see it, the design speaks v o l u m คุณได้ Call it Parametric Dynamic and it's hard to disagree. The t a c a n s angular line, geometric shape, and integrated lighting make it look more like a concept car than a production SUV. The front grille wide and striking, seamlessly i n c o r p o r a t e w i the LED daytime running light that only reveals themselves when turned on. It's futuristic yet functional on the side. ยูเก ar ็ตโบครีสแอนด์ชิเซเลตเซฟเฟสที่ให้ SUV เอเซนของความแข็งแกร่งและพลังงานดีวิลล์อาร์เชสอาร์เอสแครย์ออฟแอนด์แอคเซสซีฟฟิลวิดสิบแปดหรือสิบเก้าอินอลลอยด์ขึ้นอยู่กับวาริเอนแอดเดอร์เรียเอฟวิดวิดเลตเทลไลส์สตรีทวิดยูนีฟังดีเทลกีฟเดอะทักสันอิดสิปเนเจอร์ลุคอิดเดอริงแอนด์ดรามติกแอนด์ทัสเอ็กซ์แสกลีว่าอิดสแตนเอาต์ในเอคลาวด์เดอร์เซกเมนต์สเต็ปอินไซด์เดอะทักสันแอนด์เดอะสตอรี่คอนติเนีย คุณได้แฮสก่อนออกในวิธีมินิมอลิสต์ยุคไฮเทคแอพโรชเดอร์เฟิร์สติ่งคุณโน้ตติสโน้ตระดิชชั่นแนลเกียร์เลเวอร์อินสเตดคุณจะชิฟบายไว้ปุ่มอินทิเกรตต์นิดลี่อินทูเดอร์เซนเตอร์คอนโซลดีฟเปิดอัพมอร์สเพสแม็กกิ้งเดอร์เคบินฟีลไว้แอนด์โมเดิร์เดอร์แดชบอร์ดอิสคลีนฟลูอิงแอนด์ซ็อฟทิสติเคเตดทวินสิบจุดสองห้าอินดิจิทัลดิสเพลย์โดมิเนตเตเดอร์วิววันฟอร์เดอร์ไดรเวอร์สพลัสเตอร์แ The iFAS, e Christie, and package with functionality, Apple CarPlay, Android Auto, built-in navigation, voice control, ambient lighting—it's all there. Material are top-notch, soft-touch panel, stitched surface, brushed aluminum accents, and even wood-style i n s e r t depending on the trim. It does n try to compete with premium European brands, but honestly, it comes shockingly close. Comfort. แอปสโวลูตีเดอะฟรอนต์ซีดอาซับพอร์ตีแอนด์อเวลิเบิลวิดฮีตติ้งแอนด์เวนติเลชันเรียร์ซีดเจเนรัลสเปซสำหรับที่เด็กวิดรีคลายนิ่งแบ็กเบรสแอนด์ออฟชั่นอลคลีเมดคอนโทรลคาร์โก้สเปซหกร้อยยี่สิบลิตรวิดเดอะซีดอัพเอ็กซ์แพนด์เบิร์นทูโอเวอร์หนึ่งพันเจ็ดร้อยลิตรวิดเดอะซีดโฟลเดทแฟลกโรดทริปเดลี่คอมมิวท์โกลเซอรี่รันเดอะทักษานแฮนด์เล็ดอิทออลวิดอิทนาวเลสท็อกอัพเบิร์นวอตพาวเวอร์ดิ And this is w Hyundai's e e r h global strategy ช h i n The Tucson comes with a variety of engine options depending on the market. For this review, we'll focus on the most common and popular configuration. You get a 2.5-liter naturally aspirated petrol engine delivering 187 horsepower and 241 Nm of torque, paired to an 8-speed automatic transmission. It's smooth, refined. แอนด์โมเดิร์นเอ็นอัพสำหรับเมืองอันดับไฮเวย์ดริฟท์วิงบัดอิฟยูอัพเตอร์เอฟฟิเชนซี่ฮุนไดออฟเฟอร์เอหนึ่งจุดหกลิตรเทอร์โบชาร์คไฮบริดวิดสองร้อยยี่สิบหกพสตาวเวอร์แอนด์อัลสตันดิ้งฟูลเอลอีโคโนมีแอนด์เยสแทสอัลโซเอปลักอินไฮบริดเวอร์ชันวิดอัปทูสี่สิบห้ากิโลเมตรออฟอิเล็กทริกโอนลี่เรนอินซิเล็กมาร์เก็ตดีเซลวาริเอต์ยังคงมีอยู่และสำหรับผู้รักประสิทธิภาพแทสยังพูดถึงเอไฮประสิทธิภาพเอ็นไลท์เวอร์ชัน วิสพอร์เทียทันยิงสูสเซพชั่นอัพเกรดและยูนิคสเตียร์ลิ่งคิวออนเดอะโรดเดอร์ทักษันอิมเพรสเซสเดอร์สูสเซพชั่นเซตอัพเอสเปเชียลลี่อ่อนไฮเออร์ทรีมบาลานซ์คอมฟอร์ตแอนด์แฮนดิ้งเวิร์รี่เวลอิสไกรช์โอเวอร์บัมเปอร์เยดเรมินคอมโพส์อินคอเนอร์เดอร์สเตียร์ลิ่งอิสไลท์บัดที่สายโรดแอนด์วินนอยส์อาร์มินิมอลแบงค์ทูเอ็กซ์เซลเลนต์อินสุลเลชันแอนด์ยูนิคคุณภาพเวทเตอร์ยูนิเวอร์ก Or t a c k l i n g mountain road, the ทั s ษ n feel confident, composed and comfortable. b u t w h a t truly set the ทั s ษ n apart i s its technology and safety. Hyundai does a n d just follow the trend. It puts h i t you get feature like smart cruise control with stop and go, lane keeping and lane following assist, blind spot view monitor with live video feed, surround view camera with 3 6 0 degree angle, rear cross traffic collision avoid a n c e รีโมทสมาร์ทพาร์คิ่งแอสซิสต์เยสยูแคมพาร์กอิทพร้อมจากด้านข้างของรถและแน่นอนคุณได้สมาร์ทเซนเซอร์ปีสมิทคัมสแตนดาร์ดข้ามหลายรุ่นทำให้เป็นหนึ่งใน SUVs ในคลาสและนี่คือสิ่งที่ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาพร้อมกับราคาที่สูงคุณได้ตั้งตำแหน่งทัพสันเป็นข้อเสนอพรีเมียมโดยไม่มีบาร์พรีเมียมและนั่นสะท้อนในราคาขึ้นอยู่กับตลาด The best model can start as low as $28,000 สหรัฐ Why the fully loaded hybrid AWD model can reach up to $40,000 สหรัฐ Still, with everything you getting The design, the tech, the comfort, the safety, the t a s a n deliver exceptional value for money Plus, Hyundai bag it with one of the best warranty in the business In most regions ย e เกตเอ่ห้าเยอออหน0่งแสนกิโลเม a r สแตนดาร t ดบรันตีดิสซัมม e ร์เก็ตออฟเฟอริงสิ e เยอ o ์ e r วเ e อ a ์เทรนด์คับวา i n ชท u สพีซออฟมายดิว i ิ h โซวายเอสเดอะฮุนไดทักษันเด g l o b a l SUV it's simple it's stylish without being flashy it's smart without being complicated it's powerful yet efficient and most importantly it's versatile it fits the life of millions of drivers around the world From ย่าง g p r o f e s s l o n a l to families, from daily commuter to adventure. In a s e gment crowded with name s like the Toyota RAV4 Honda CRV Mazda CX-5 and even luxury crossover the Tucson not only hold it ground it leads the charge it's no longer just a good value SUV the 2025 Hyundai Tucson is a benchmark a standard that other automaker s now aim to match so if you in the market for a mid-size SUV that does everything and does it well, the Tucson Th deserve a serious spot on your shortlist. Let us know in the comments what do you think of the new Hyundai Tucson. Have you driven one? Are you considering buying one in 2025? What do you love or not love about Hyundai's direction? We love to hear your thoughts. If you enjoy this review, make sure to like, share. and of course subscribe to HR Auto review because you got more amazing car crossover and EVs coming your way soon thank s for watching this is HR Auto review and we'll see you in the next ride